สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมากินน้ำอ้อยโซ่ให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อย กินน้ำอ้อย กินน้ำหวานให้มีประโยชน์ กินน้ำอ้อยสดเด้อค่ะเด้อ ไทยปลูกเอง ไทยทำเอง ไทยขายเอง สนับสนุนของคนไทยเองเด้อเสือเด้ออยู่ไสซื้อหันอยู่ไสอยู่หันแก้รับกระหาย แล้วก็สิบอกว่าเบาหวานกินได้เด้อค่ะเด้อ น้ำอ้อยสดเบาหวานทานได้นะคะ เป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยว ได้จากพืชสดธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่สีเขียวจะได้มีคลอโรฟิลล์นำมีประโยชน์หลายอย่างค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาหันมากินน้ำอ้อยสดกันเถอะอย่าสิไปกินน้ำที่มันว่า ของต่างชาติหลายกินของคนไทยแน่คนไทยปลูกเองคั้นเองแล้วก็เอามาขายเองซะอยากให้พี่น้องออกไป หากินน้ำอ้อยสดกันค่ะ เพราะว่ามันมีประโยชน์ น้ำอ้อยสดเป็นยาเด้อค่ะเด้อเป็นยาแล้วก็แบบว่าอยากให้แบบว่ากินน้ำกินน้ำหวานที่ดีมีประโยชน์นะแม่ให้มันเป็นยาแม่ค่ะพี่น้องตะกี้ผู้คนผู้เฒ่าเนาะแอนตี้ไลฟ์บ่อยากกินน้ำอ้อยสดเป็นเบาหวานเปลี่ยนความคิดใหม่เด้อค่ะเด้อเปลี่ยนความคิดใหม่น้ำอ้อยสดมันเป็นยาเบาหวานทานได้นะคะ เนี่ย แซ่บดีกินแล้วก็มีแห้งเย็นสดชื่นกับพี่น้อง หาอยู่ไสใกล้ไสเห็นน้ำอ้อยไสแวะซื้อเด้อค่ะเด้อสนับสนุนของคนไทย คนไทยเกษตรกรที่มาปลูกอ้อยคั้นน้ำสนับสนุนกันให้เพิ่นมีอาชีพให้เพิ่นมีรายได้ล่ะพี่น้อง ผู้ที่ซื้อไปก็กิน อยู่ดีมีแฮงกินแซ่บกินนัวหวานอร่อยเย็นชื่นใจเห็นไหมค่ะสนับสนุนคนไทยนำกันสำหรับเกษตรอ้อยคั้นน้ำเห็นอยู่ไสกาอย่าลืมแวะอุดหนุนเพิ่นเด้อค่ะเด้อ กินเบิ้งให้เบิ้งค่ะ อืม หอม หอมอร่อยหวานแล้วแบบว่ากินแล้วก็มีแห้งสู้ซ่าขึ้นเลยล่ะค่ะเด้อกินน้ำหวานอื่นยังสิบ่มีแห้งซ้ำกินน้ำอ้อยสดเด้อค่ะเด้อพี่น้องใกล้ไสซื้อหันเลยค่ะ มาซื้อน้ำอ้อยสด กินกันเถอะค่ะซอยสนับสนุนเกษตรกรไทยเฮาเนาะค่ะ อ่า กินพี่น้อง เชียร์